สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสอเขียวพารวยเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาชมตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะเซียนสกลคนอุดรนะคะ มาทุกเซียนทุกสำนักดังแตกปังแน่นอนรอบนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในทุกเซียนทุกสำนักนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะ เราก็จะเอาลงควบกันสองสำนักดังเลยนะคะเซียนสกลคนอุดรปะทะกับเซียนหนองหานนะคะ พี่น้องมาปะทะกันคู่นี้เป็นยังไงเอามาเปรียบเทียบกันดูชิงกันดูสินะคะ ว่ามันเป็นดังไรเหล็กนี่มันคือโพดคือพ่อแทงงวดนี่พี่น้องงวดบางหันมันคือเฮ็ดแขนค่ะแค่เฮ็ดเฮ้านะนะคะ พี่น้องโอ้ยรอบนี้ก็ขอแก้ตัวขอแก้มือสำหรับบุคคลที่ไม่เข้านะคะ แต่ว่าเซียนหนองหานนี่แตกปังค่ะ พี่น้องเซียนหนองหานแตกปังนะคะเซียนสกุลคนอุดรนี่หลุดนะคะ พี่น้องอ่าในเมื่อมันหลุดจากผู้รอบนี้ก็อย่ารอช้านะคะ อย่าเผลอนะ อย่าเผลอนะนะคะยังไงก็ฝากไว้ในสองเซียนนะคะ ของเซียนสกลไม่แตก นะคะ แต่ว่า ของ อ่า เซียนหนองหานนะคะ ของเซียนหนองหานนี่เข่าหาหนึ่งนะคะ แตกห้าหนึ่งเมื่อเช้านี้ก็ปล่อยของเซียน พ่อเซียนเพลงลงไปแล้วนะคะห้าหนึ่งเนาะลองเข้าไปดูในงวดนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ว่าจะแตกตัวไหนจะมายังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปชมตัวเลขแนวทางพร้อม ดี เอ็น เอ กันนะคะ พี่น้องในตัวเลขแนวทางเนาะแล้วเราก็จะไปตามของคุณลุงส่งกันนะคะ ของคุณลุงส่งแล้วก็ของใครที่มาแล้วนะคะ ของคุณลุงส่งแล้วก็อาจารย์สารคามนะคะ อาจารย์สารคามเนาะค่ะ คนสารคามของสอเขียวค่ะ พี่น้องอาจารย์ไหนก็ลองพิจารณาในงวดต่อไปนะคะ ของสองเซียนดังนะคะ ของของเซียนหนองหานปะทะกันกับ เซียนสกลคนอุดรนะคะอันนี้เป็นวันที่หกกุมภาพันธ์หกแปดนะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ เป็นวันครูเนาะพรุ่งนี้ก็วันศุกร์หวยลาวพัฒนา เดี๋ยวเราค่อยไปตามหวยลาวพัฒนากันเนาะค่ะซอเขียวก็ว่าจะลงอ่าหวยลาวซอเขียวให้อยู่นะคะ พี่น้องแต่ยังบ่ทันได้ลงเนาะเอออย่าเฝ้านะคะ อันซอเขียวยังบ่ได้เก่งคักว่าได้ทวนคักนะคะ พี่น้องเอาให้มันทวนคักๆก่อนนะคะอ่าเลขไทยก็หลายอยู่นะคะ เดี๋ยวเบาเลขไทยพี่น้องเฮาฟังกันสักก่อนนะคะ พี่น้องสกลคนอุดรนะคะ งวดที่แล้วนะคะ อ่าหลุดนะคะหลุดแต่ว่าไปเขาได้ชุดวิ่นค่ะ พี่น้อง นะคะ วิ่นนี่ก็มีศูนย์มีหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ เข้าไปในตัวเลขวิ่งนะคะเออ เอาชุดวินมาวิ่งได้นะคะ พี่น้องอ่า นี่มันมันจะเป็นจังซี่นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งได้นะคะในตัววินนะคะพี่น้องเอามาวิ่งได้นะคะข้างบนเราก็วิ่งได้ข้างล่างเราก็วิ่งได้หมดนะคะเพราะมันเป็นเลขจับคู่ นะคะเป็นเลขชุดวิ่งเพิ่นนะคะพี่น้องเอานี่ก็คือ ดี เอ็น เอ ให้เบิ่งกันคร่าวๆนะคะแต่ก่อนหน้านี้อาจารย์กระแตกจับคู่ปังๆอยู่ได้พี่น้องนะคะยังว่าแหละนะคะเลขมันมีเขามีหลุดเนาะพี่น้องอืมผิดถูกเราไม่ได้ว่ากันนะคะหลายสำนักนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเจอกันแบบรัวๆนะคะอาเซียนสกลคนอุดรแล้วก็จะมีเซียน เซียนเพลงลงช่องไปแล้วนะคะแล้วก็จะมีเซียนหนองหาน อ่า คนสารคามนะคะตามกันไปเรื่อยๆเนาะ เออ แล้วก็ของคุณลุงส่งแล้วก็ของซ้อเขียวนะคะพี่น้องคะรอตามตัวเลขแนวทางไปเรื่อยๆในทุกแนวทางนะคะเลขงวดนี้ก็ มั่นใจเม็ดเดียวเท่านั้นพี่น้องฟันธงให้เขียนๆเลยนะคะพี่น้องบ่ต้องไปไล่โตนะคะ จับคู่เด่นกับมีอยู่สี่คู่ตัวกันสองคู่สามตัวแตกสองคู่ว่าสั่นค่ะพี่น้องยังไงก็ฝากไว้ในสองเซียนนะคะอาจารย์ไหนก็ลองพิจารณาในงวดต่อไปนะคะของสองเซียนดังนะคะของอาจารย์ พ่อ เซียนหนองหานนะคะของเซียนหนองหานปะทะกันกับ เซียนสกลคนอุดรนะคะของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนะคะอ่ามายังไงแตกยังไงแต่ละอาจารย์ก็ฟันธงแบบมั่นใจสุดๆเลยนะคะรอบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะมีตัวไหนไปยังไงเราไปชมตัวเลขแนวทางกันได้เลยนะคะ ค่ะพี่น้องคะก่อนจะไปชมตัวเลขแนวทางของงวดต่อไปนะคะสิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนะคะเรามาชมตัวเลขแนวทางของ ดี เอ็น เอ กันก่อนนะคะ อาเซียนสกลคนอุดรพี่น้องแตกแต่ในชุดวิ่งนี่นะคะพี่น้องแตกวิ่งศูนย์แตกวิ่งหนึ่ง นะคะ ไม่มีจับคู่นะคะจับแต่วิ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูของเซียน หนองหานกันนะคะแตกห้าหนึ่งมายังไงนะคะ ค่ะสำหรับ หวยรัฐบาลไทยของเซียนหนองหานนะคะ ดี เอ็น เอ ก็มาในวิ่งห้านะคะหนึ่งนะคะชุดวินหนึ่งนะคะไม่จับคู่ให้นะคะแต่กอดคอรัดกันมาจับในชุด แตกห้าหนึ่งเลยนะคะอ่าจับคู่แตกห้าหนึ่งนะคะอาจารย์ไม่จับคู่ให้เลยนะคะห้าหนึ่งเนาะอืมแตกห้าหนึ่ง นะคะน่าเสียดายมากนะคะเจ็ดก็มานะคะเห็นไหมศูนย์ก็มานะคะ อ่ามาถูกทางแล้วนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนหนองหานนะคะพี่น้อง อ่านี่ก็คือ ดี เอ็น เอ นะคะให้ชมเพื่อติดตามในงวดต่อไปนะคะพิจารณากันนะคะว่างวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนะคะอาจารย์มายังไงเดี๋ยวเราไปชมตัวเลขแนวทางกันได้เลยค่ะ นี่นะคะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวสอบเจ้าจะเอาลงให้อีกจักน้อยนะคะ ค่ะนี่นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะหวยรัฐบาลไทยเซียนสกลคนอุดรนะคะสิบหกกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งรูดห้าบนล่างนะคะคู่เด่นห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าตัวกันห้าหกและห้าห้า สามตัวแตกแปดห้าสาม แปดห้าหกนะคะลองพิจารณากันดูนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะทุกอาจารย์ทุกสำนักดังชิงกันแตกแตกปังแน่นอนรอบนี้ไม่ผิดหวังนะคะวสันอ่าเพราะว่ารอบวังหันมันเน็ตเท่าคักปวดวสันค่ะพี่น้อง รอบนี้ก็ล่องเบิ้งบัตรที่นี่วสันเฮ็ดจังได้กับบหลุดถ้าใครได้ดูแล้วให้รีบจับรีบจ่ายนะคะวสันว่าเอาอาจารย์วางสันเฮาก็ล่อง พิจารณาเบิ้งสะก่อนเนาะพี่น้องอ่าแสดงว่ารอบนี้ห้ายังมานะนี่นะคะเออเอาว่าจังไดก็ว่าตามกันพี่น้องแคปหน้าจอทวนอีกรอบนึงค่ะเซียนสกลคนอุดรสิบหกกุมภาพันธ์หกแปด วิ่งรูดห้าบนล่างนะคะคู่เด่นก็ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้ากันห้าหก ห้าห้านะคะตัวกันสามตัวแตกแปดห้าสาม แปดห้าหกค่ะพี่น้องพิจารณากันได้เลยนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะอ่านี่คือสิ่งดีๆนำมาฝากกันนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ อ่าตามต่อเลยนะคะของเซียนหนองหานนะคะพี่น้องอืมเซียนหนองหานมาตัวไหนของงวดวันที่ เซียนหนองหานมาตัวไหนนะคะของงวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์หกแปดนะคะ อ้าว สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งเจ็ดและสี่บนล่างนะคะชุดวินมีสี่มีศูนย์มีเจ็ดมีหกมีห้าคู่เด่นบนหกห้า หกสี่และสี่สี่นะคะคู่ล่าง อ่าเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์และ สี่ศูนย์นะคะสามตัวแตกนะคะสามตัวบนนะคะ สา สามตัวบนได้ห้าหกสี่ สี่หกห้า สี่หกสี่ค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอพิจารณานะคะพี่น้องหลังจากแตก วิ่งห้านะคะตัววินหนึ่งนะคะจับชุดกันมาแตกห้าหนึ่งนะคะเอาลองพิจารณาค่ะที่นี่ ว่าเลขอาจารย์เป็นจังไดงวดนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ จับคู่เด่นให้ แบบเนื้อเนื้อเลยนะคะอ่าเด่นบนสามคู่เด่นล่างสามคู่นะคะ พิจารณาค่ะพี่น้องถ้าไม่ชอบตัวที่อาจารย์จับให้วินเองได้เลยนะคะ ไว้เป็นแนวทางค่ะพี่น้อง อาทวนให้อีกรอบหนึ่งสำหรับหวยรัฐบาลไทยเซียนหนองหาน สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งเจ็ดและสี่บนล่าง ชุดวินมีสี่มีศูนย์มีเจ็ดมีหกมีห้านะคะคู่เด่นบนหกห้า หกสี่และสี่สี่นะคะคู่เด่นล่าง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่ง สามตัวแตกให้ห้าหกสี่ สี่หกห้า สี่หกสี่ค่ะพี่น้องอ้าวลองพิจารณากันได้เลยนะคะสำหรับตัวเลขแนวทาง ค่ะแคปหน้าจอค่ะ ค่ะสำหรับสองเซียนดังนะคะปะทะกันวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เอามาชิงกันเบิ่งดูนะคะ มันคือออกยากออกซ่าแท้เลขงวดที่แล้วคือเตะเซียนคักแท้พี่น้องอ่าเตะทุกคนเลยล่ะอย่าว่าแต่เซียนอื่นเตะฮอดเซียนซอเขียวคือกันล่ะพี่น้องอ่าเลขซอเขียวกับบ่เขาคือกันเนาะงวดวังหันโอ้ยซื้ออะไรก็ได้ที่ติดแปดว่าซั่นแต่ว่ารอบนี้บ่พลาดเด้อค่ะหวยลาวกับเขาแล้วนะคะอืมรอการติดตามนะคะ แล้วก็รัฐบาลไทยรอด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะ จับหลักให้แล้วนะคะ รอติดตามได้เลยนะคะอ่ายังไงก็ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวไปตามตัวเลขแนวทางของคุณลุงส่งกันนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปของคุณลุงส่งค่ะ สวัสดีค่ะ